วิดีโอนี้เป็นสื่อการเรียนการสอนในรายวิชาชีววิทยาของเห็ด คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ซึ่งวิดีโอนี้มีทั้งหมด สิบสอง หัวข้อ ในแต่ละหัวข้อมีเนื้อหาที่หลากหลาย เป็นวิชาการ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา หรือบุคคลทั่วไป
วิดีโอนี้นำเสนอเนื้อหาในหัวข้อ การศึกษาเห็ดจากฟาร์ม
สวนเห็ดตะการ ซึ่งเราก็จะไปดูว่าวิธีการจัดการฟาร์มของเขาทำก้อนเชื้อทำเห็ด แล้วที่ขาดไม่ได้เลยเราจะไปถามว่าเขาขายเห็ดเนี่ยกิโลละเท่าไหร่ จะคุ้มไหมกับการเป็นลูกสะใภ้อุ๊ปส์เนี่ยเธอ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 สงสัยไหมว่าวันนี้ทำไม prop เราเยอะ มีทั้งกระเป๋าเสื้อแขนยาว แน่นอนค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปออกพื้นที่กัน ซึ่งที่ที่เราจะไปนั้นนะคะ ก็จะเป็นสวนเห็ดตะการค่ะ เดินทางจากม.อุบลไปที่ตะการเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะสวนเห็ดเขานี่นะคะ อยู่ติดถนนใหญ่หาง่ายนิดเดียวค่ะคุณ เราจะไปดูกันนะคะว่าวิธีการทำเห็ดก้อนเชื้อเห็ดจัดการฟาร์มเห็ดหรืออะไร blah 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 ของเขาเนี่ยเป็นกันเป็นยังไงนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยเขาขายเห็ดกิโลละเท่าไหร่ เราจะไปสืบมาให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะคุณมาตามมาตามมา
Audio Jungle.
เริ่มต้นก็คือเลี้ยงเชื้อในวุ้น อันนี้เป็นวุ้น อันนี้เป็นข้าวฟ่าง แต่เริ่มต้นก็เลี้ยงในวุ้นก่อน วุ้นเนี่ยก่อนจะผลิตเชื้อเห็ดเนี่ยก็ต้องทำอาหารวุ้นก่อน อาหารวุ้นก็คือทำจากมันฝรั่ง สองร้อยกรัม ต้มเอาแต่น้ำหนึ่งลิตร พอได้น้ำหนึ่งลิตรมาแล้วก็เติมด้วยกลูโคสไปยี่สิบกรัม แล้วเติม น้ำไอ้เติมวุ้นไปยี่สิบกรัมน้ำตาลกลูโคสยี่สิบกรัม พอเติมไปแล้วก็เคี่ยวให้มันเข้ากัน พอเคี่ยวเข้ากันดีแล้วก็กรอกใส่ขวดหนึ่งเซนติเมตร ถึงสองเซนก็แล้วแต่พอกรอกไปเสร็จแล้วเอาไปนึ่งฆ่าเชื้อในหม้อนึ่งความดัน สิบห้าปอนด์ต่อตารางนิ้วนานสามสิบนาที พอนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาขึ้นมาไว้เกือบเย็นแล้วก็เอียง มันก็จะได้พื้นที่วุ้นฟางๆแบบนี้ พอได้ที่วุ้นเรียบร้อยแล้ว เราอยากได้พันธุ์เห็ดแต่นี้ เราก็เอาเนื้อเยื่อเห็ดที่เราชอบสมมติดอกนี้สวย เราชอบนะเราก็แยกเนื้อเยื่อออกมาก่อนจะแยกเนี่ยเราต้องเข็มลนไฟ ให้ดี พอเข็มลนไฟให้ดีแล้วก็ แยกก็ตัดเนื้อเยื่อจากในระหว่างก้านกับดอกข้างใน ออกมา พอตัดมาได้แล้วนิดนึง ช้านิดนึงพอตัดได้แล้วเราก็ เอา เอาชิ้นเห็ดเนี่ยใส่เข้าไปในขวดแต่นี้ไม่ใส่ขวดให้ดู ได้ไหมใส่นอกได้ไหม สมมุติเนาะเนี่ยใส่เข้าไปในขวดแบบนี้พอใส่เข้าไปในขวดแบบนี้เราก็เลี้ยงเชื้อไป ประมาณสิบถึงสิบห้าวันเชื้อมันก็จะค่อยๆเดินจะเต็มแบบ เห็นไหม พอเชื้อเดินเต็มแบบนี้ก็คือพร้อมใช้ละ พร้อมใช้ก็เก็บเป็นแม่วุ้นหรือเราจะแยกเป็นวุ้นต่อไปก็ได้ พอพอเสร็จแล้วนะเราก็เตรียมอีกขั้นตอนหนึ่งนี้ขั้นตอนวุ้น ขั้นตอนข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างนี่ก็คือเป็น อันนี้เป็นแม่วุ้นอันนี้เป็นหัวเชื้อเขาเรียกหัวเชื้อนะครับเอาข้าวฟ่างมาแช่น้ำสองชั่วโมงถึงหนึ่งคืนแช่เสร็จแล้วเอาไปต้ม ต้มให้เม็ดแย้มประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เม็ดแย้มก็คือเม็ดปีๆนิดๆสมมติว่านับสัก สิบเม็ดเม็ดปีๆสามเม็ดเหลือตุ่มๆอีกเจ็ดเม็ด อ่าพอเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมาผึ่งให้ มันแห้งน้ำแล้วก็กรอกใส่ขวด พอกรอกใส่ขวด ประมาณครึ่งขวดกว่าๆ พอกรอกใส่ขวดเสร็จเรียบร้อยเราก็ถึงเอาไป อุจุกสำลีแล้วไปนึ่งฆ่าเชื้อ นึ่งฆ่าเชื้ออุณหภูมิหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศา หรือสิบห้าปอนด์ต่อตารางนิ้วนานประมาณ สี่สิบห้านาทีอันนี้จะนึ่งนานหน่อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมงแต่ถ้าวุ้นเราจะนึ่งหม้อเล็กจะสามสิบนาทีพอ นะครับ พอนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาขึ้นมาไว้ให้เย็น เราก็ถึงจะเอาเชื้อที่เราเตรียมไว้ได้เนี่ย เขี่ยใส่ลงไป ก็ เวลาเขี่ยใส่ไปก็จะเป็นชิ้นวุ้นเล็กๆนี้ นะครับ เวลาตัดก็ตัดไม่ยากเดี๋ยวตัดให้ดูสักหน่อย แต่ธรรมดาต้องตัดในห้อง หรือในตู้ เวลาเวลานั้นนะครับก็เปิดขึ้นมาแล้วก็เอาเข็มเนี่ยตัดเข้าไปข้างใน เข็มนี้ต้องลนไฟเสมอ พอตัดชิ้นวุ้นออกมาได้ก็มาใส่ขวดในนี้ พอใส่ขวดเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็อุดไว้แล้วก็กระดาษปิด มันก็จะเชื้อจะค่อยๆเดินอันนี้ประมาณสองวัน หนึ่งถึงสองวัน อันนี้อันนี้ประมาณห้าวันสี่วัน อันนี้สิบวันแล้ว เชื้อก็จะเดินเต็มพอเชื้อเดินเต็มเสร็จแล้วอันนี้ก็คือพร้อมใช้ที่จะเป็นหัวเชื้อ ซึ่งเอาไปขยายลงถุง นะครับนี่สองขั้นตอนแล้วนะ วัตถุดิบที่เพาะ หนึ่งมีขี้เลื่อย สองฟางข้าวสามหญ้าแห้ง ขี้เลื่อยไม้เบญจพรรณ แต่ที่ง่ายที่สุดคือขี้เลื่อยไม้ยางพารา ที่นี่จะใช้ขี้เลื่อยไม้ยางพารา ซึ่งเราเอามาทำเพาะได้ทุกเวลา พอทำก้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อุจุกสำลีเสร็จเรียบร้อยเอาเข้านึ่งหมู พอนึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยเราถึงจะเอาก้อนเข้ามา
การดูแลรักษาโรงเพาะเห็ด เราต้องควบคุมปัจจัยต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง อุณหภูมิ เห็ดจะมีสองกลุ่ม คือกลุ่มที่ชอบร้อนและกลุ่มที่ชอบเย็น กลุ่มเห็ดที่ชอบเย็น เช่น เห็ดนางฟ้านางลม อุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเจริญจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และกลุ่มเห็ดที่ชอบร้อน เช่น เห็ดขอนขาว อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการเจริญจะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส สอง ความชื้นของอากาศ มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของเห็ดเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในระยะเปิดก้อนเห็ด เห็ดต้องการความชื้นค่อนข้างสูง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเปิดก้อนเชื้อภายในโรงเรือนที่สามารถเก็บความชื้นได้ และรักษาระดับความชื้นในอากาศให้อยู่ในระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ แสงสว่าง แม้ว่าเห็ดจะไม่ต้องการแสงสว่างในช่วงของการบ่มเส้นใย แต่ในช่วงการเปิดดอก เห็ดต้องการแสงสว่างในระดับหนึ่งที่พอเหมาะ จึงจะมีการพัฒนาของดอกเห็ดที่สมบูรณ์ สาม อากาศ ควรมีการออกแบบโรงเรือนให้มีการถ่ายเทอากาศได้ดี หากการถ่ายเทอากาศไม่ดี จะมีปัญหาคือเห็ดขาดออกซิเจน ซึ่งส่งผลให้ดอกเห็ดมีลักษณะที่ผิดปกติไป หรือเส้นใยของเห็ดไม่สามารถสร้างตุ่มดอกได้ สภาพของดอกเห็ดจะผิดปกติและทำให้ผลผลิตต่ำลง การควบคุมและการป้องกันโรคเห็ด ปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดโรคเห็ด จะมาจากเชื้อราและแมลงศัตรูเห็ด ซึ่งถ้าหากเราพบการปนเปื้อนของเชื้อราศัตรูเห็ด ต้องรีบนำก้อนเห็ดที่ปนเปื้อนออกไปทำลาย เพื่อป้องกันการแพร่กระจาย ส่วนแมลงศัตรูเห็ด สามารถป้องกันได้หลายวิธี ในกรณีนี้จะขอยกตัวอย่างการใช้น้ำส้มสายชู และหัวเชื้อ อี เอ็ม ทำได้โดยการนำน้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ สองช้อนโต๊ะ และหัวเชื้อ อี เอ็ม สามสิบ ซีซี ผสมลงในน้ำสะอาด ยี่สิบ ลิตร แล้วฉีดพ่นให้ทั่วโรงเพาะเห็ด จะสามารถลดจำนวนแมลงศัตรูเห็ดลงได้